วันนี้ผมจะมาคลิปเพลงจบของเกม narutoshippuden narutimate accel หนึ่ง จบเนื้อเรื่องเสริมกันแล้วครับ ไม่ต้องห่วง จะบอกว่าเรามีเวลาเหลือเฟืออีกตั้งเยอะ แต่ถ้าไม่รีบแล้วก็ ไม่งั้นเวลามันจะกินอ่ะ เราไม่มีเวลา แต่ว่าผมต้องรีบทำก่อน ไม่งั้นเส้นตายตารางเวลาทำคลิปอ่ะ มันจะน้อยลง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะรีวิว Freedom Gundam ในที่เป็นกันพลาน่ะ ผมต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดู เราต้องรีบทำคลิป อื่นๆนานาไปก่อนนะ ก็เลยต้อง รีบทำก่อน ไม่งั้นเวลาผมจะกินอ่ะ ไปซะก่อน ต้องใช้งบประมาณนะ ในการซ่อมแซม คอมเมนต์ คลิปที่ผมรีวิวกันพลา Freedom Gundam อีกอะต้องยืมสปอนเซอร์ช่วยแล้วล่ะ ต้องให้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการช่วยซ่อมแซมให้ จบบทเนื้อเรื่องเสริม แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องหลัก ได้บทใหม่ต่อจากนี้ เอ่อ แสงมันจะจ้าไปหน่อย คือว่าเหมาะสมกับรายการนะแม้แต่นิดเดียวนะ ขออนุญาตเซฟครับ อืม ผมขอตัวไปก่อนนะครับ